ที่นี่คือเมือง Uplistsikhe นะครับ คือเมืองนครถ้ำนะครับ เมืองเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจอร์เจียนะครับ มีอายุมาประมาณ 3,000 ปีแล้วนะครับ ก่อนคริสตกาลอีกนะครับ แถวนี้บรรยากาศก็จะเป็นภูเขาแห้งๆนะครับ แล้วก็เป็นนะครับ เหมือนด้านหลังผมเห็นไหม เป็นเขาเป็นชั้นๆเป็น layer เลยนะครับ นี่ครับมีประวัติคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ เกี่ยวกับเมืองถ้ำนครแห่งนี้นะครับ เป็นเมืองถ้ำเก่าแก่ของจอร์เจียนะครับ อยู่ในแถบนี้มาตั้ง 3,000 กว่าปีแล้วครับ เป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรม แล้วก็ อยู่ในช่วงคริสตศักราช 9 ถึง 11 นะครับ อยู่มาก็นานมากนะครับ อากาศก็หนาวตามสไตล์บนเขาเลยนะครับ ถ้าไปศึกษาประวัติลึกๆของเมืองถ้ำนะครับ จะมีความสำคัญ เกี่ยวกับพวกถนนอะไรนะ ถนน ค้าขายพวกถนนสายไหมของคนจีนนะครับ เพราะเหมือนกับว่าเคยที่ฟังมาคร่าวๆประมาณว่า เคยมีพ่อค้าจีนเขามาเหมือนแวะพักอาศัยหลบภัยด้วยนะครับ เกี่ยวกับพวกเวลาขนส่งคมนาคมไปยุโรป ทางขึ้นก็จะเป็นบันไดอย่างที่เห็นเลยนะฮะ เราก็จะค่อยๆเดิน ไปตามทางเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเลาะ ขึ้นไปจนถึงข้างบนนะครับ ก็ มาได้ทุกเพศทุกวัยนะครับเนี่ยครับ เด็กเล็กเด็กน้อยก็ขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องขาหรือสุขภาพขาไม่ดีก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะมันก็ ค่อนข้างที่จะชันนะครับ
เป็นห่วงพี่พีอ่ะ
Amazing มากๆครับ เนี่ยครับ ที่เขาบอกว่า <laughs> เมืองถ้ำครับทำไมถึงเรียกว่าเมืองถ้ำ สังเกตดูนะครับ ตามซอกหินตามโขดหินนะครับ ก็จะเป็นรูเจาะเข้าไปนะครับ เป็นเหมือนโพรงถ้ำเอาไว้อยู่อาศัยจริงๆนะครับ อันนี้เกิดจากการประดิษฐ์ของคนนะครับ ที่เขามาทำกันในสมัย 3,000 ปีที่แล้วนะครับ นี่ดูเนี่ย เห็นไหมครับ เป็นรูเต็มไปหมดนะ แล้วก็ พอมองทางขวามือก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็นทิวเขาเป็นสันเขาเรียงปิดมิดเลยนะฮะ เป็นแบบเหมือนเหมาะสำหรับตั้งชัยภูมิเมืองเมืองหนึ่งเลยนะครับ นี่เป็นทางเดินขึ้นนะครับ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะฮะ เนี่ยนะครับ เป็นโพรงถ้ำ สามารถเดินเข้าไปได้นะครับ เพราะเนี้ยเป็นรูที่เกิดจากที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะครับเขาสร้างเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็หลบภัยช่วง มรสุมนะครับ เห็นไหมครับ พอเข้ามาก็คือเป็นหนึ่งห้องโถงดีๆเลย นะฮะ จุดยุทธศาสตร์ของเมืองนี้นะครับ มัน ที่มันสมบูรณ์แบบเพราะว่า ตัวเมืองเก่าบนอันนี้นะครับ อยู่บนเนินเขา แล้วก็มีภูเขาเป็นทิวเขา เป็นเหมือนเขาบรรทัดด้านหลังครับ บังลมไว้ให้นะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายมือจะเป็นแม่น้ำที่ตัดผ่านนะครับ เป็นลำธารใหญ่เลย เหมาะกับการสร้างเมืองในสมัยก่อนนะครับ ส่วนด้านบนที่กำลังจะพาไปชมเนี่ยครับ เป็นโบสถ์เก่าแก่แห่งหนึ่งของที่นี่นะครับ อยู่บนยอดเขาพอดีนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็มาเข้ามาด้านในแล้วนะครับ เขาบอกว่าห้ามเสียงดังนะครับ ที่นี่แบบห้ามใช้เสียงใดๆเลยนะครับ พอเข้ามาในห้องโถงก็จะเป็น โบสถ์นะครับ เป็นเหมือนที่แบบสารภาพหรือว่าอะไรเงี้ยเหมือนที่ชาวพุทธเขาทำกันนะครับ แล้วก็จะมีร้านค้าขายของฝากที่ระลึกนะครับ ส่วนอันนี้เป็นทางลงจากถ้ำนะครับ นี่ขนาดลงทางลงยังเจาะอุโมงค์ให้เราลงเลยนะครับ แล้วก็ติดไฟตามทางให้เราลงนะครับ สวยเหมือนกันนะฮะ ที่เนี่ยเขาทำอะไรแล้วแบบ ดูเป็นวัฒนธรรมไปหมดนะครับ เหมือนแบบ เป็นศิลปะบ้านเมืองเขาเลยนะครับ นะฮะใกล้ถึงทางออกแล้วครับ ที่นี่สวยนะครับ ผมให้ถ้ามี10คะแนนผมให้เต็ม10เลยนะ เพราะว่า ถึงจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์สร้างนะครับ แต่ว่ามันก็มีอารยธรรมมาตั้ง 3,000 ปีแล้วนะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาจอร์เจียที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ที่ไม่ควรพลาดนะครับ